รวมพลคนช่างกิน รีวิวแบบสั้นๆ วันนี้ก็มากับแก๊งหมีหนีเที่ยวแล้วเราก็มากินอาหารอินเดียกัน ร้านก็อยู่ไม่ไกลอยู่แค่ซอยรางน้ำเท่านั้น โปรโมชั่นก็ตามป้ายเลยจ้า คุ้มสุดๆ อันนี้ชอบมากเขาเรียกว่าปานิปุรีกินกับน้ำจิ้มมะขามแล้วก็น้ำจิ้มมิ้นท์อร่อยมาก หยอดลงไปแบบนี้เลย อันนี้เรียกว่าแพนเนียทิก้าเป็นชีสย่างกับเครื่องเทศก็อร่อยนะ มีผักดองกินกับมะนาวด้วยอร่อยดี อันนี้คือซาโมซ่ากินกับน้ำจิ้มมะขามอร่อยมาก ไส้ข้างในไม่เหมือนบ้านเรานะ คือไม่ได้เป็นผงกะหรี่เหมือนบ้านเราอ่ะ อันนี้ข้าวเกรียบอินเดียบางๆกรอบๆหอมเม็ดลินิน เด็ดสุดคือ chicken tandoori เป็นไก่ย่างในเตาทันดูรีแล้วก็หอมเครื่องเทศมาก อันนี้แกงมาซาล่าชีส นี่แกงถั่วทุกคนชอบอันนี้ โรตีกระเทียมชีสอร่อยจนกินไม่หยุด chicken biryani พระเอกของวันนี้ก็คือข้าวหมกไก่แต่สุดกว่า รัสมาลัยขนมชีสในน้ำนมหอมหวานอร่อยมาก อันนี้เรียกว่าลาดูถั่วอร่อยมากเป็นนมนมก้อนๆ กุหลาบจามุนคือก้อนเค้กกลมๆแช่ในน้ำเชื่อม อ่ะ และนี่คือแก๊งของเราแก๊งหมีหนีเที่ยวที่ไปกินกันวันนั้น ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตาลในการทำรีวิวครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย